ตอนนี้ 39 ปีแล้วค่ะ เวลามีความสัมพันธ์เนี่ยไม่รู้สึกเลยค่ะ ทำไปตามหน้าที่งั้นๆ บอกเป็นมาแล้ว 18 ปี ตอนนี้ลูก 3 คนแล้วค่ะ รู้สึกทรมานสุดๆ ไม่มีความรู้สึกเลยค่ะ ไม่มีน้ำหล่อลื่น ไม่มีโรคประจำตัว ไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกทรมานมากๆ แต่ก็ต้องมีความสัมพันธ์กับสามี เพราะว่าเป็นหน้าที่ค่ะ ทำยังไงดีคะ
เรียกว่าเป็นมาระยะยาวนานจนมีลูก3คนแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ อันดับแรกลองไปหาปรึกษาสูตินรีแพทย์ตรวจภายในดูสักหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรผิดปกติไหมนะคะ
อืม
อันนี้2ถ้ามีความเครียดมากมายนะคะ ซึ่งลูก3คนบางทีมีปัญหาตรงนี้เยอะ อันนี้ก็อาจจะต้อง
ค่ะ
คุยกับคุณหมอเขานั่นแหละนะคะ หาวิธีหาทางออกนะคะ และก็มีอีกการหนึ่งคือบางคนเนี่ย ถึงจุดสุดยอดน้อยมากน้องต่างก็คือ
อืม
จนไม่รู้ว่าตัวเองถึงจุดสุดยอด แต่รู้สึกว่าตัวเองสบายดี หลังมีเพศสัมพันธ์ก็แฮปปี้ดี
ค่ะ
อันนั้นก็ถือว่าไม่ต้องแก้ไขปัญหา แต่ในรายนี้บอกว่ามีความทุกข์ อันนี้ก็อาจจะต้องแก้ไขปัญหาไปปรึกษาแพทย์ดูนะคะ ว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรนะคะ จริงๆแล้วมีอันนึง
ค่ะ
นะคะ ก็คือการใช้ตัวช่วย ก็คือนะคะ เซ็กซ์ทอยทั้งหลาย
อืม
ว่าคุณถ้าใช้ตัวช่วยแล้วคุณมีความสุขดีขึ้นไหม เพราะว่าการสอดใส่เนี่ยเราจะเจอคนผู้หญิงหลายคนที่มาเล่าให้ฟังว่าไม่ถึงจุดสุดยอด แต่การกระตุ้น
ค่ะ
ปุ่มกระสันหรือคลิตอริสถึงจุดสุดยอดนะคะดังนั้นการใช้เซ็กซ์ทอยนะคะ
อืม
ก็อาจจะเป็นตัวแก้ปัญหาตัวหนึ่งนะคะ
รักคืออะไร